เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้านี้เลย Royal Enfield Interceptor หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้านะ คันนี้คือรถสวยๆ งามๆ เลยนะครับ ลูกค้ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะอ่าชุดสีนะ เป็นสีแดงตัดดำสวยๆ แบบนี้นะครับผมเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบหัวฉีดนะ มี crash bar กันล้มมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ คันนี้ได้มาเป็นปลายท่อแต่งนะครับ ลูกค้าเสียงลั่นๆ เลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผม คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมมี rack หลังติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สวยๆเลยนะครับลูกค้านะ คันนี้ได้มาเป็น สอง สูบด้วยนะแล้วระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยนะครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าคันนี้ได้กุญแจมาถึง สอง ดอกเลยนะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน โลนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ รถสวยๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะลูกค้าขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย หากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ